What's up guys สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างครับวันนี้ หยกไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยที่หยกอัดอะจะลงวันไหนนะไงขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกคนนะครับผมอย่าลืมใส่แมสตลอดเวลาถ้าออกไปข้างนอกนะครับ คลิปนี้ออกมา Reaction ครับ เป็น Original Soundtrack แต่จริงๆก็เป็นเพลงเก่านะ เพลงมุมครับ ที่มา cover โดย น้องวอร์-วนรัตน์กับ Tik Playground เป็น Original Soundtrack ครั้งหนึ่งที่รัก ตอนนี้มัน on air ไป สอง อี พี แล้วยังลง Reaction อี พี หนึ่งไปแล้ว อี พี สองอะลงไปแล้ว แต่ติดเรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้อ่า requirement ไปอ่า request ไปแล้วว่าเป็น reaction จะลงได้ไม่ได้ไง เดี๋ยวรอดูผลตอบกลับมานะครับผม ก่อนที่จะไปดูกันนะครับหยกเชื่อว่าคนที่ติดตามช่องหยกเป็นประจำดูคลิปหยกทุกๆวันที่หยกลงนะครับผม น่าจะกด subscribe กันแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่กดฝากกดเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะสองหมื่น subscribe แล้วอีกนิดเดียวเอง ดูกันหยกเชื่อว่ามันเพราะอยู่แล้วแหละ เพราะเราฟังในซีรีส์ไปแล้วก็เพราะ แล้วพื้นฐานปกติน้องวอครับ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะเล่นดนตรีเก่งอยู่แล้ว ดูกัน Coffee now อ๋อแอดโคดข้ามได้
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร
โอ้โห หล่อสว่างมากเลยอะ
คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการเธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอเธอคือคำ
ตอบในใจคือใครที่คุณต้อง คือคำตอบที่ทุกหัวใจใคว่
หัวใจใฝ่ฝัน
ฝัน
และฉันเป็นคนที่ประทับใจ
ฉันเป็นคนที่ประทับใจ
เธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูด
เขาทำแสงให้มันสวยอะภาพดูฟุ้งดิ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอแค่
แต่ลุคนี้ทำให้วอลดูตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
นี้ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอหากเราใกล้กันมากกว่านี้สักวันนั้นอาจจะไม่ดี
ใครใก ปรับโฟกัสนะ
บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอลำบาก ก็
อันนั้นบอกว่ะ
ลอยอยู่บนฟ้า ขอมองดูเธอจากพื้นดิน แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจแล้ว
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียว
ไม่ชอบเรื่องนี้จัง
มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มี เงื่อนไขใดๆในความหวังดี แค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
มาได้เป็น
และถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
แต่ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกว่าโลกนี้เหมือนกับไม่เหลือใครโปรดจงรู้เอาไว้ ว่าโลกนี้ยังมีความห่วงใย จากมุมเล็กๆตรงนี้เสมอ
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอ
เศร้าไปเลย
แล้วไม่
เป็นห่วงเขาก็โทรหาเขาดิ
ใครใดๆในความหวังดี แค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
ชอบเธอ
ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับ
มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้
ก็พอแล้วไม่มี เงื่อนไขใดๆในความหวังดีพอเรื่องดีๆที่มีตอน
แค่
นี้
พบเธอ
คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่เพียงเท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
ว้าว ภาพดีจัง ชอบ ชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จัง จะมีอะไรอีกตั้งสี่สิบวิวะ
ได้แอบมองเธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี้
อยู่ที่
ก็พอ
แล้วไม่มีเงื่อนไข
ใคร
ใดๆในความหวังดีแค่
ใดๆในความหวังดี
พอเรื่อง
ใจโชคเธอที่มีตอนนี้
ดีๆที่มีตอนนี้
ใจที่พบเธอ
คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุข
แค่เพียงเท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
เสียงดำไม่น่าได้ข่าว โอเค จบแล้วครับผม มุม Original Soundtrack ครั้งหนึ่งที่รัก The Best Story มิวสิกวิดีโอดีมาก มันขายความเป็นหยิ่นวอร์นะ ไม่ใช่ดิวเบสทำให้ ยิ่งอิน ทั้งทางที่ ไม่มี คุณอนันต์ไม่มีหยิ่นมาเดินอยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วยซ้ำแต่เรายังรู้สึก มีความกลิ่นอายของทั้งสองคนนี้อยู่ตลอดเวลา ใน part ร้องก่อนละกัน เรารู้สึกแค่ว่า มันดูละมุนกว่าที่เป็นไลฟ์ใน ภาพยนตร์ในซีรีส์ เปิดมาเมโลดี้แรกคือนุ่มมากแล้วมันดี มันฟังแล้วอุ่นใจดี เอ่อ พอมีช่วง part ที่ร้องกับพี่ติ๊กเพลกาว เพลงยิ่งเพราะไปอีกอ่ะ ใครทันรุ่นพี่ติ๊กร้องเพลงบ้างอย่างผู้หยกหยกอะทัน คือมันดีมากใน part ของเพลงดนตรีเนื้อร้องทุกอย่างมันคือ perfect เลย ภาพก็ดี คือ สามารถปรับ character ทำให้ดู ละมุนมากๆในเพลงที่ค่อนข้างจะไม่สมหวังนะ แต่ทำให้รู้สึกละมุนเชียว styling ก็ perfect ทุกชุดที่น้องวอใส่ทำให้วอดูกลายเป็นผู้ชายตัวใหญ่ ขึ้นจากจริงๆวอเป็นคนตัวเล็ก คือดีเลย แสงก็ดี แล้วก็ชอบเนื้อเรื่องที่เปิด Facebook เจอเป็นของอนันต์ มันดูดีแล้วดูถึงคำว่าแคร์เข้าใจและติดตาม มันทำให้เรารู้สึกว่า คนดูมีส่วนร่วมนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก คนดูมีส่วนร่วมในการที่ จินตนาการต่อเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเพราะอะไรมันเป็นอย่างนั้น ตามความคิดและ inner ของแต่ละคนเลย มันทำให้วิดีโอมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มันดูกว้างขึ้นในความคิดของหยกนะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปช่วยกันดันให้เพลงนี้ ล้านวิวเร็วๆนะครับ อย่าลืมไปดูกันที่ Lucky Music นะครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสตลอดเวลา See you soon.